เขยครูสลาเปิดใจหลังแต่งงาน พ่อเป็นงงเห็นบุตรสาวในคลิปแต่งงาน เส้นทางรักแพรวาบุตรสาวครูสลาคุณวุฒิเพิ่งแต่งงานที่อุบลราชธานี ครูสลาโพสต์ภาพบุตรสาวและเขยพร้อมเปิดใจว่า งานแต่งแพรวา 8 พฤศจิกายน 2563 ที่โรงแรมสุนี จังหวัดอุบลราชธานี อีกวันที่ต้องจารึกไว้ในหอเกียรติยศของความทรงจำ งานแต่งแพรวาและซอฟได้รับเกียรติจากหลายหัวใจที่ไปร่วมแสดงความยินดีในงาน พี่กฤษทอมมัส ประธานในพิธี พี่แก้วเวิร์กพอยต์ อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี พี่โนตเชิญยิ้ม พี่ธงชัยประสงค์สันติ นายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม คุณเปิ้ลชัวออดิโอ เฮียวัฒนาเสียงสยาม พี่ปริศนาวงศิริ น้องสุนารีราชสีมา ครูเทียมชุติเดช อีทปงลางสะอ่อน น้องตุกกี้ พี่เดือน พี่สุดยอด น้องกลอย ทีมงานยุ้งข้าวไม้ทองคำ และทุกๆท่านที่ไม่ได้กล่าวถึง ขอใช้พื้นที่นี้กราบทุกหัวใจครับ ทั้งนี้มีการเปิดใจคลิปครูสลาเป็นงง เมื่อเห็นบุตรสาวในคลิปงานแต่ง โดยเป็นพรีเซนเตชันแพรวาและเขยเปิดใจว่า ทั้งคู่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนม.กรุงเทพ ปี 54 ซอฟหาข้อมูลเพราะคิดว่าเป็นบุตรครูสลา เพราะนามสกุลเหมือนกัน แต่เห็นชื่อไม่ใช่ เลยสบายใจไม่เกรง ฝ่ายหญิงบอกไปแล้วว่าเป็นบุตรครูสลา แต่ฝ่ายชายไม่เชื่อ จนฝ่ายชายไปหาข้อมูลใหม่ เริ่มจะเชื่อแล้วว่าเป็นบุตรครูสลา ทั้งนอยทั้งตกใจ และตัดสินใจลุยต่อและตกลงเป็นแฟนกัน เปิดใจความตื่นเต้น แพรวาพาเข้าบ้านบอกว่านักศึกษาฝึกงาน แถมให้อยู่กับครูสลา2 คน จนถึงที่มาแต่งงานครูสลาพูดว่า จะแต่งงานกันตอนไหน ถ้าจะแต่งก็แต่งกันเลย ก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมากนั่นเองค่ะ